สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเป็นคลิปที่เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนมิถุนายนนั่นก็คือวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ามิถุนายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะการดูดวงนั้นดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะจะได้นำไปปรับใช้หรือส่วนใดที่ต้องระมัดระวังก็จะได้รอบคอบให้มากขึ้นนั่นเองค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะชาวกรกฎนะคะดวงชะตาของคุณในช่วงครึ่งเดือนแรกในเดือนมิถุนายนนั้นก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีการผลัดเปลี่ยนของดวงชะตาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎจะมีเรื่องราวหลายหลายเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวคุณ และจะมีการเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้านนะคะที่จะแตกต่างไปจากเดิมบางคนเปลี่ยนแปลงมากบางคนก็จะเปลี่ยนแปลงน้อยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนด้วยนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่เรียกว่าความมั่นคงมากขึ้นนั่นเองค่ะเป็นสัญญาณที่ดีนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในเดือนมิถุนายนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะในด้านการงานค่ะคุณอาจจะได้รับตำแหน่งใหม่หรือมีหน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆเจอกับงานที่ท้าทายค่ะเจอกับคนกลุ่มใหม่เจอกับ connection ใหม่หรือได้ทำงานใหม่ๆได้เป็นนายตัวเองหรือบางคนนะคะอาจจะต้องออกจากงานประจำแล้วไปสืบทอดกิจการของทางบ้านของครอบครัวแบบนี้ก็ได้แล้วคุณก็มีความรู้ความสามารถที่จะพัฒนากิจการตรงนั้นให้เจริญรุ่งเรืองได้ดีมากกว่าเดิมค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎคะสิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของการทำงานนั่นก็คือเรื่องอารมณ์ค่ะอารมณ์ค่อนข้างที่จะผันผวนแปรปรวนมากในเดือนมิถุนายนนี้โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะอาจจะมีเกณฑ์ลุกลามไปสู่ปัญหาใหญ่ๆได้ถ้าคุณมีอารมณ์ที่แปรปรวนหงุดหงิดง่ายหรืออารมณ์เสียง่ายต้องพยายามมีสติค่ะและปัญหาเก่าๆจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวคุณปัญหาเก่าๆที่มันเคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตนะคะอาจจะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งคุณต้องใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆจัดการมันทีละอย่างทีละส่วนก็จะนำพาความก้าวหน้ามาสู่ตัวคุณได้ค่ะในระยะนี้จะมีคนจ้องจับผิดหรือว่ามีคนเพ่งเล็งในการทำงานของคุณนะคะชาวลัคนาราศีกรกฎอยากจะให้คุณคิดแบบนี้ค่ะว่าเมื่อมีคนมาจ้องเมื่อมีคนมาเพ่งเล็งก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะที่เขาจะได้เห็นความสามารถเห็นความตั้งใจ และเห็นศักยภาพในตัวคุณค่ะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องเร่งฝีไม้ลายมือของตัวเองให้ดี พยายามทำหน้าที่ที่ตัวเองได้รับผิดชอบให้ดีค่ะ คนที่เขาคอยเพ่งเล็งคอยจับผิด เขาก็จะได้ถอยห่างออกไป และเขาก็จะได้รับรู้ว่าตัวคุณนั้นมีความสามารถมากพอนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับงานที่ท้าทาย มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับงานยากนะคะ ซึ่งคำว่ายากตรงนี้มันเป็นไปสองรูปแบบค่ะ หนึ่งเลย โดยเนื้องานนั้นยากนะคะ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ เป็นโปรเจกต์ที่ยาก หรือสอง ยากเพราะติดปัญหาและอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของคน มีคนทำให้ล่าช้า มีคนที่ทำงานไม่เป็นเข้ามาอยู่ในทีมของคุณ มีคนที่อาจจะไม่มีความเหมาะสมกับตำแหน่งหรือหน้าที่ แล้วเขาเข้ามาจัดการเข้ามาดูแลทำให้เกิดอุปสรรคในการทำงานค่ะ เพราะฉะนั้นในจุดนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ต้องค่อยๆพยายามจัดสรรคนหรือเลือกคนที่มาช่วยทำงานคุณ หรือถ้าเป็นคนที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณ คุณก็ต้องเตรียมรับมือและมีแผนสำรองอยู่เสมอนะคะคุณต้องมีการปรับตัวอย่างมากเลยทีเดียวในช่วงครึ่งเดือนแรกในเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ บางครั้งชาวลัคนาราศีกรกฎก็รู้สึกว่าในบางทีคุณเสียเวลาไปกับอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันไม่จำเป็น จนทำให้คุณขาดโอกาสในการทำบางสิ่งบางอย่างไปนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นชาวกรกฎจะต้องตัดสินใจให้ดี จะต้องวางแผนให้ดี อันไหนสำคัญ อันไหนไม่สำคัญ ต้องเรียงลำดับให้ถูกต้องนะคะ ดาวกัมมะดาวการงานของคุณคือดาวพระอังคารค่ะ ดาวพระอังคารได้โคจรมาทับเนื้อทับตัวของคุณ และมาโคจรร่วมกันกับดาวพระศุกร์ค่ะ ในจุดนี้จะต้องขยันให้มาก เพราะดาวพระอังคารนั้นเป็นดาวแห่งการลุย ดาวแห่งความเข้มแข็ง ดาวแห่งการต่อสู้ ดาวของนักรบนั่นเองค่ะ เมื่อโคจรมาทับเนื้อทับตัวทับทับชะตาเกิดของคุณแบบนี้ อะไรที่คุณอยากทำให้เร่งรีบได้เลยนะคะ เป็นจังหวะที่เหมาะสม อะไรที่คุณต้องการจะเผชิญหน้าหรือต้องการจะจัดการกับมัน ก็ให้รีบลงมือทำ อย่าปล่อยให้เวลาผ่านไปค่ะ ในช่วงที่ดาวพระอังคารมาร่วมกันกับดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นกะเกณฑ์ที่ดี ใช้กะเกณฑ์ตรงนี้ในการจัดการสิ่งต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของการงานให้ลุล่วงนะคะ คุณจะได้มิตร คุณจะได้คนรอบข้างที่คอยเป็นแรงผลักดันที่ดีให้กับคุณ และคุณก็จะไม่โดดเดี่ยวในระยะนี้ด้วยค่ะในเรื่องของการเงินการทองนะคะ ชาวลัคนาราศีกรกฎต้องระมัดระวังอย่าใจอ่อนจนเกินไปค่ะ มีเกณฑ์ที่ความสงสารของคุณหรือความขี้เห็นอกเห็นใจของคุณ จะเป็นสิ่งจะเป็นตัวที่จะนำพาทำให้คุณเดือดร้อนได้ อย่างเช่นมีคนมาขอความช่วยเหลือมาขอหยิบยืมเงินคุณ คุณเห็นใจเขา คุณหวังดีกับเขา สุดท้ายแล้วเงินก้อนนั้นคุณอาจจะไม่ได้คืนก็ได้นะคะ บางคนก็ถึงขั้นเสียญาติหรือเสียเพื่อนเลยก็เป็นไปได้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ เพราะฉะนั้นเรื่องของการเงินการทองหรือการให้ความช่วยเหลือการหยิบยืมก็ต้องดูให้ดีค่ะ และไม่เพียงแค่คนที่มาหยิบยืมคุณนะคะ หากตัวคุณไปหยิบยืมใคร คุณก็ต้องรักษาคำพูดรักษาเครดิตของตัวเองให้ดีด้วยค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะในด้านความรักความสัมพันธ์ ใครที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้คนใกล้ตัวนะคะ มาเป็นคู่มาเป็นแฟน ซึ่งคำว่าคนใกล้ตัวไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นเพื่อนสนิทคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่เคยเจอหน้าค่าตากันอยู่แล้ว อาจจะเป็นเพื่อนของเพื่อนคุณอีกทีนึงที่เคยแวะเวียนคุยกัน หรือว่าเคยไปสังสรรค์ด้วยกันอยู่แล้ว แบบนี้ก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้ค่ะ ที่เขาไม่ได้ไกลตัวคุณมากมายนะคะ ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้ว ก็จะเป็นช่วงที่คุณจะได้ลงหลักปักฐานค่ะ ได้วางแผนอนาคตร่วมกัน ใครที่แต่งงานเป็นครอบครัวแล้ว วางแผนมีบุตรมีลูกได้ในระยะนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องของสุขภาพชาวลัคนาราศีกรกฎต้องดูแลตัวเองให้ดี อาจจะมีเกณฑ์นอนไม่ค่อยหลับ พักผ่อนไม่เพียงพอ ส่งผลทำให้เกิดความเครียดสะสมค่ะ ซึ่งความเครียดที่เกิดขึ้นนั้นเราไม่สามารถที่จะระบุได้ว่ามันมาจากเรื่องงานหรือเรื่องเงิน แต่มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่สะสมมาเรื่อยๆ แล้วมันส่งผลกระทบต่อร่างกายนั่นเอง ต้องดูแลเรื่องนี้ให้ดีค่ะ ประการต่อมาก็คือเรื่องของช่องท้อง ลำไส้หรืออวัยวะภายในร่างกายของเรานะคะ มันตรวจมันเช็คสุขภาพให้ดีค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ